ครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ครับผมเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเฮง ม่วนชื่น เอาพี่น้องเนาะ หลังจากสลากกินแบ่งออกไปเนาะ เข้าเต็มเต็มทั้งบนทั้งล่างเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับปู่ไชยวานครับผมเนาะ เข้ามางวดที่ผ่านมากับ 83 เนาะ เข้าตรงเลยพี่น้องเด้อ เข้าบนเนาะ 83 เนาะ เข้าเต็มเต็มเนาะครับเนาะ แล้วก็งวดนี้เนาะพี่น้อง ให้มาจังสี่เนาะ เกือบไม่แตกสามตัวเนาะพี่น้อง 372 เนาะ แล้วก็ชุดล่างเนาะ ชุดล่างให้มาจังสี่พี่น้องเนาะ งวดที่ผ่านมา 38 83 วิ่ง 8 เข้าทั้งบนทั้งล่างทั้ง 32 เนาะ ทั้ง 32 ทั้ง 38 83 เด้อพี่น้องเด้อ ปู่ไชยวานครับผมเนาะ เข้าซ้อนๆ กันแล้ว ถือว่าแม่นพี่น้อง ถือว่าแม่น ถือว่าแม่นครับผมเนาะ งวดที่ผ่านมาก็แตก งวดนี้เป็นจังใด รอติดตามไปนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ฝากไว้ครับผมเนาะ สำหรับปู่ไชยวาน เข้าเต็มๆ ครับผมเนาะพี่น้องเนาะ เอา นี่เนาะ ประมาณนี้แล้วพี่น้องเนาะ ที่ปู่ส่งมาให้เนาะ กับวงกลมตามที่ปู่ให้มานี่แหละเนาะพี่น้องเนาะ เห็นชัดปะครับเนาะ ปู่ไชยวานครับผม อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้องเด้อ เอา แอดมินถามปู่เนาะ ปู่ก็ส่งชุดล่างมาให้ก็คือเนาะ วิ่ง 8 เข้าเต็มๆ แต่ว่าปู่ให้ 32 เนาะ ถือว่าเข้าเต็มๆ เด้อพี่น้องเด้อ บนเนาะ แล้วก็ 38 เนาะ เข้าทั้งบนทั้งล่างเด้อพี่น้อง เอา อย่าพลาด อย่าพลาด แต่ว่าแอดมินมีข่าวด่วนเด้อพี่น้องเนาะ ปู่ไชยวานครับผมเนาะ เดี๋ยวนี้บ่ทันได้มีเวลาว่าซั่นพี่น้อง บ่ทันได้มีเวลา บ่ทันได้มีเวลาคำนวณ เพิ่งออกไปเนาะ บ่ทันได้มี ปู่ว่าซั่นละ บ่ทันได้มีเวลา เพราะว่าค่านับลอตเตอรี่อยู่ ถืกหลายขนาดว่าซั่นเนาะ ถืกสะซ่ายายางเนาะ 8338 ผู้ใดว่าสิออกเนาะพี่น้อง แต่ปู่ก็ว่าเป็นเลขสูตรเนาะ ก็ถือว่าแม่นครับผมเนาะ เข้าตรงๆ ทั้งบนทั้งล่างเนาะ ปู่กำลังนับอันนั้นอยู่ ลอตเตอรี่อยู่พี่น้อง ว่าได้หลายปานใด ได้บ่ทันได้วางปากกาคำนวณอยู่เนาะ ก็คือ เห็นชัดเจนเลยเด้อพี่น้องเด้อ เป็นตัวนี้เนาะ เอาผู้ใดเข้ามาติดตามก็ฝากไว้ครับผมเนาะ กดติดตามไว้ เพราะว่าปู่คำนวณก็สิเอามาให้ลงให้เบิ่งเนาะ แต่ว่าตอนนี้คือเมื่อกี้แอดมินโทรไปหาปู่อยู่เนาะ กำลังยุ่งยากพี่น้อง บ่ได้ยุ่งบ่ได้ยากอีหยังเด้ ยุ่งเช็คบิลอยู่ เบิ่งบิลว่ามีอันใดแน่ ถืกจักอัน ถืกจักเจ้าแน่เนาะพี่น้อง ลอตเตอรี่อาญะเลย ทุ่มเป็นทุ่ม งวดที่ผ่านมาก็ได้ยินข่าวว่าเป็นล้านเทื่อน ถืกนะพี่น้องนะ งวดนี้ทั้งบนทั้งล่าง คูณสองไปโลดพี่น้องเนาะ ปู่ก็เลยว่าบ่มีเวลาคำนวณอยู่ตอนนี้เนาะ รอติดตามไปอีกสักก่อนเนาะ บ่เกินอีกมื้อสองมื้อพี่น้อง บ่แน่อาจสิปล่อยมาเลยเนาะ แต่ว่าให้เวลาปู่ก่อน กำลัง <laughs> คำนวณ กำลังเช็คบิลอยู่ ไล่บิล ขอเป็นอาสาสมัครกับปู่ก็บ่รับเนาะ ว่ามีเสมียนส่วนตัวอยู่ว่าซั่นพี่น้อง มีเสมียนเช็คบิลให้อยู่ โอ้ย ให้มันเข้าคักเข้าแน่ อ่อนซ้อนนำปู่เพิ่นเนาะ งวดที่ผ่านมากะเข้าบนเต็มๆเลย 83 เนาะ กะซาคักซาแน่เด้เนาะ งวดนี้สองเข้าทั้งบนทั้งล่าง เลขหน่อยชุดพร้อมพี่น้องเนาะ ผู้ใดติดตามปู่ไชยวานก็คือสิบ่พลาดเนาะ นี่แหละพี่น้องเนาะ น้อยน้อยชุดด้วย แล้วก็เข้าเต็มๆ 32 เข้าเต็มๆเลยเนาะ แต่ว่า 38 เนี่ยต้องได้กลับจักหน่อย เลขน้อยชุดพร้อมพี่น้องเด้อ บ่มีผิดหวังเนาะ เอาตามนั้นแล้วพี่น้องเด้อ สำหรับผู้ใดที่ตามต่อในทางปู่ไชยวานก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ อย่าให้พลาดสำหรับคลิปเด็ดๆจากแนวทางจากปู่ไชยวาน อย่าพลาดครับผมเนาะ แต่ตอนนี้บ่ทันได้มีเวลาคำนวณ เพราะว่ากำลังนับตังค์ยังบ่ทันได้เสร็จเนาะ ขอเวลาอีกสักพัก ให้นับเงินแล้วก่อน ปู่ว่า จั่งปล่อยต่องวดเด้อพี่น้อง เอาตามนั้นครับผม ขอให้มีโชคมีชัยไปนำกัน รอติดตามไปนำกันสำหรับปู่ไชยวานครับผม